สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน พระธาตุภูเพ็กนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ เป็นปราสาท สมัยขอมนะครับ ปราสาทโบราณสมัยขอมครับ นี่ก็อยู่ที่ตั้งก็อยู่อำเภอพรรณานิคมนะครับ มาชมบรรยากาศกันครับ ครับขึ้นมาข้างบนก็ จะชมวิว สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวปราสาทนะครับ ครับทางขึ้นก็จะ <laughs> สูงชันนิดนึงนะครับนี่นะครับทางขึ้นสูงชันนิดนึงครับ ก็เป็น บนเนินเขานะครับ ป่าไม้ร่มรื่น นะครับเดี๋ยวเราไปดู ปราสาท ภูเพ็กกันนะครับ นี่นะครับตัวปราสาทครับ ก็จะมี <laughs> นกยุงอยู่ข้างบนนะครับ นกยุง เฝ้าอยู่ข้างบน ตัวปราสาทครับ เป็นหินนะครับ ไม่รู้ว่า เอาขึ้นมาสร้างได้อย่างไรนะครับ หินก้อนเบิ่มเลยนะครับ ปราสาทขอมโบราณนะครับ ภูเพ็กครับ นี่ครับ ปราสาทหิน ใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าเอาขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ เศษหินนะครับ นะครับ ใหญ่มากครับ ปราสาทตั้ง อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เอาขึ้นมาสร้างได้อย่างไรนะครับ หินก้อนเบิ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนกยุงเฝ้าอยู่นะครับ นี่ครับนกยุงนะครับ นี่นะครับ นกยุงตัวเบอเริ่มเลยครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนกันครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ นี่นะครับนกยุง ใหญ่มากครับ นะครับ โอ้ โหก้อนใหญ่มากครับ ดูครับหินก้อนใหญ่มากครับ นะครับ จะมีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ ปราสาท ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวขอจบรีวิวไว้แค่นี้กันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมบริเวณรอบๆกันนะครับ ขออนุญาตไปสักการะ พระอยู่ข้างในกันครับ สวัสดีครับ